สวัสดีครับยังอยู่กับพี่นัทเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้พี่นัทพามาชมรถ
ครับ ครับผม
Toyota Ke เจ็ดสิบ นะครับพี่นัทแนะนำรถหน่อยครับ
ก็เป็น Toyota เค อี เจ็ดสิบ นะครับ เป็นตัวไฟกลม สี่ ประตูแท้ครับผม
อื มแท้
ก็ไม่มีอะไรก็ตามตรงปีครับทำแต่งตรงปีตรงตรงยุคของเขาก็
อืม
มีสีทำสีใหม่ แล้วก็กระจก ที อาร์ ดี Equip แท้ แล้วก็เป็นเบรก
อืม
GReddy โช้ค GReddy สามสิบสอง
อ๋อ
ระดับ
เบรก GReddy นะครับเนี่ย GReddy
ครับผมหก pot
อ๋ออันนี้ล้อนี่อะไรครับ
เป็น Equip ครับ Equip ศูนย์หนึ่ง
Eclipse ศูนย์หนึ่งนะครับ
ใช่
ยาง
ยางตองแปดครับ
ตองแปด อืม
หน้าหนึ่งเก้าห้าห้าสิบครับ
อืม
หลังเป็นสองศูนย์ห้าห้าสิบ
อ๋ออันนี้ทำโป่งเพิ่มไหมครับพี่
ทำครับทำโป่งเพิ่มครับ
อ๋อโป่งฮะจะประมาณนี้ครับ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ภายในก็ไม่ไม่มีอะไร เครื่องเป็น ซี เอ จี
ซี เอ จี อันนี้เป็นเบาะ
สิบ
Recaro ใช่ไหม
เป็นเซคาโลครับหมอนตันครับ
อ๋อหมอนตันนะครับ
ใช่ ตรงรุ่นตรงรุ่นตรงปี
ตรงรุ่น แล้วก็มี roll bar นะครับ
ใช่ครับ
แล้วพวงมาลัยครับพวงมาลัยโมโม่
พวงมาลัยเป็นโมโม่ครับ เป็นโมโม่เบิกใหม่แท้เบิกใหม่
อืมผู้สภาพดีอยู่นะครับเนี่ย
โอ้ครับผม
คอนโซลยังไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะครับไอ
มีแตกอยู่นิดนึงอยู่มุมนู้นอาจจะหลบหลบมุมอยู่ข้างใน
อืม หลบหลบ แต่ก็ตาม
ตามปีตามปีครับตามปีตามเวลาครับการเวลา
ตามปีครับตามเวลา รถขนาดนี้แล้วครับ
ใช่ครับ ผมยังไม่เกิดเลยอ่ะ
อืมแผงประตูยังดีอยู่นะแผงประตูสภาพ
ใช่ครับ อันนี้
อันนี้ล้อนี่สเปคเท่าไหร่ครับพี่นัท
เป็นหน้าแปดหลังเก้าครับ หน้าแปดออฟลบเจ็ดหลังเก้าออฟลบสิบเจ็ดมั้งสิบเจ็ดสิบแปดประมาณนี้ผมจำไม่ได้แล้ว
อืม ถือว่ากว้างอยู่นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ใส่เต็ดแล้วใช่ไหมครับพี่นัท
ไม่ครับตัวนี้ไม่มีเต้ครับเพราะผมชอบความแบบขับสบาย เป็นแต่ว่าเป็นแพรแปดหกแล้วแต่ว่าเป็นตัวไม่มีเต้
ขับสบาย อ๋อเป็นดิสแล้วครับเป็นดิสแล้วเบรกก็จะดีขึ้นกว่าถ้าไม่เป็นดิส
อ่าใช่ครับ ดีดีขึ้นกว่าดีขึ้นกว่าเยอะ
ใช่เพราะมันจะจับสี่ล้อ
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าด้วยด้วยกำลังเครื่องด้วยก็มันไม่งั้นเดี๋ยวมันเอาไม่อยู่
อืม
<laughs> ครับผม
สีนี่สดมากเลยครับพี่นัทสีนี่ทำจากไหนครับสี
ครับผม อู่ลุงแถวบ้านเลยครับ อู่ตาเฉลียวคาคัลเลอร์เลย
อ๋อ
<laughs> เป็นลุงแถวว่า
<laughs> ราคานี่เท่าไหร่ครับราคานี่สุดเลย
คือคือตอนทำอะครับผมเขาไม่ได้เรียกราคาคือเราอยากให้เขาทำให้มากกว่า
อืม
คือเราเสนอเงินไปให้เขามากกว่า คือตอนเขาทำเนี่ยน่าจะประมาณสองหมื่นสามหมื่นมั้งสองหมื่นสามหมื่นแต่แต่ถ้าจบแล้วจริงๆอะผมน่าจะให้เขาไปเกือบสี่หมื่นเพราะว่าผมให้เขาเพิ่มนู่นนี่นั่นด้วย
อืม อืม
ให้เขาเป็นเหมือนลุงคือคนเนี้ยคือเขาทำคนเดียวลุงคนเดียว ลอกสีคนเดียว จัดเหลี่ยมคนเดียวลอกทั้งคันนะแล้วก็จับเหลี่ยมคืนเดียวทำสีคนเดียวทุกอย่างคนเดียวหมดคือเราอยากให้มันเป็นคนในวัยนั้นเพื่อทำคันนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
อ ม อืม ตามเนื้องานเลยครับ
ใช่ครับก็พอดูได้ก็คืออาจจะไม่ได้แบบกิฟแต่ว่าก็ตามปีตามอายุคนทำด้วย
แต่ก็สวยในระดับหนึ่งครับรถประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วนะครับผมว่า
ใช่ครับ
นี่ฮะกันชนท้ายเงากิ๊กเลยฮะ อืมพี่แม็กเปลี่ยนสายไหมพี่
ฮะ
เปลี่ยนสายไหม
เฮ้ยรออยู่
<laughs> รอ
รอ
นี่นี่เขา
อยู่ด้วย
อยู่รออยู่อยากได้อยู่
รอรอซื้ออยู่
อ๋อ รอซื้ออยู่
ชอบเลยคันนี้
แลกเลยดี
อืม
ถูกใจ
กว่าบวกตังค์ให้
ผมตั้ง
แลกเลยดีกว่าครับบวกเงิน
<laughs>
เรียกกับ
ให้
อืม
อี เค ผมอะนะ
อ่าบวกเงินให้
โอ้โหสบายเลย
เอาเราจะแลกรถกันแล้วฮะตอนนี้
เรียบร้อย
<laughs> เดี๋ยวบวกเงินให้เลย
อืม
ไปโปกลับบ้าน
อืม <laughs> ไปเอารถก่อนเลยใช่ไหม
<laughs> ไปเอารถก่อน
ไปเอารถ
นี่ฮะ อันนี้ลิ้นลิ้นหน้า
ใช่ครับเป็นลิ้นหน้าครับอันที่ทำสั่งตามเพจเลยครับที่เขามีขายน่าจะเป็น
มีลิ้นหน้าด้วยครับ อ๋อเป็นลิ้น เป็นเหล็กใช่ไหมครับเหล็กแล้วก็มาตีอ๋อเป็นเหล็ก
เป็นเหล็กครับเป็นเหล็กเป็นเหล็กหมดเลยพวกนี้เป็นเหล็กหมดเลย
ตรงรุ่นตรงยุค
ขอดูเครื่องหน่อยครับพี่นัท
อ่าได้เลยครับ
ครับ
ตรงรุ่นตรงยุค
เปิดมาเป็น สี่ เอ จี นะครับผม
ครับผม นะครับ
อืม ครับผม สี่ เอ จี นะครับ หม้อน้ำ
เกดดี้เป็น
เกดดี้ โอ้
คือส่วนใหญ่อันนี้จะเป็นของเป็น GReddy หมดเลยก็คือแบบตามปีทำตามปีเลยครับคือ
อืม อ๋อ
วัยรุ่นสมัยก่อนเขาจะรู้เลยว่ามันต้องเป็นจุกจิกอย่างนี้กล่องเกดดี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ของจุกจิกอะไรเนี่ยครับ
ใช่ครับสายหัวเทียน ที อาร์ ดี
โอ ที อาร์ ดี โหราคาที่เท่าไหร่อ่ะพี่นัท
ฮะ โหยผมเคยเห็นมือสองอยู่แปดพันมั้ง <laughs> ตอนแรกจะเปลี่ยนใหม่พอเห็นราคาแล้วเออไว้มันอย่างนี้แหละ
อืม ราคาเดือดนะ อืม อย่างนี้ดีกว่า
เก็บไว้ก่อน
<laughs> เก็บไว้ก่อน
เอาไว้อย่างนี้แหละยาวๆเลย
ไว้อย่างนี้แหละไว้อย่างนี้แหละไม่ต้องเปลี่ยน
ครับผม
อย่าไปซนเยอะ
ปล่อยมัน
นี่ไงโชค
อ่าโชว์เป็น GReddy สามสิบสองครับ
ดีเครื่องได้ทำอะไรไหมครับพี่นัท
เครื่องมันเป็นเครื่องซิ่งมาจากญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ
อ๋อ เครื่องซิ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือทำมามีทำมาแล้วล่ะครับมีแคม เอช เค เอสมั้งถ้าผมจำไม่ผิดใช่
อ๋อ แคมไอเคสอืมราคาก็เอาเรื่องนะ แคมไอเคส ผมเห็นราคา
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ก็เป็น แคม สลัดใช่สมัครแคมอืม
sprocket cam เอช เค เอสใช่ครับ
ครบเลยฮะ header ก็
ของญี่ปุ่นของยื่นหมดเลยใช่ครับคือคันนี้มันมันย้ายจากรถมามันย้ายจากรถไอไปถกมาทั้งคันเลยก็คือของชิ้นย้ายมาเลย
ของญี่ปุ่น อืม อ๋อย้ายของมาเลย
ย้ายของมาเลยครับแต่เสียอย่างหนึ่งคือมันไม่มีกล่องตรงรุ่นมาเพราะว่าน่าจะถอดกล่องไม่มีมา
อ๋อ มันก็จะง่าย อ๋อครับผม
แล้วผมก็มาจูนกล่องเอาใหม่เพราะว่าให้ขับดีกว่าเดิม
อืม ถือว่าสภาพคลีนมากเลย
ใช่ครับ
คลีนมากครับ รถ
พอขับได้
ขับไม่อายใครครับ
<laughs> ครับผม
ขับสนุก
ใช่ครับ โล่งๆเลยฮะ โอเคครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่นัทมากๆครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ